โอ้ยหัวสิเหี่ยวบ่เหี่ยวเนาะ <laughs> สวัสดีพี่น้องสบายดีท่านผู้ชมทุกหม่องทุกบ่อนเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวไก่เนาะพี่น้องหากันมาปากซองพี่น้องเอ้ยไปปากซองธนาคารก็จนปิดจังได้มารอคิวพี่น้องและตอนนี้เฮาก็มีของขวัญเนาะน้ำใจเล็กๆน้อยๆเนาะเฮาสิไปมอบให้เนาะน้ำใจจากอ้ายอยู่ทางอเมริกาเนาะอ้ายก็คือลุงของโชคชัยแหละพี่น้องเพิ่นมีน้ำใจเนาะคือสิแบ่งปันค่ายาเนาะให้พ่อของน้องโชคชัยเนาะคืออ้ายเขียวเดี๋ยวตอนนี้เราก็รออ้ายเขียวก่อนเนาะพี่น้องเพราะว่าอ้ายเขียวก็ยังบ่อยู่เรือนอยู่นาเนาะเดี๋ยวนี้เพิ่นไปเอาหลานเพิ่นเราก็ยังรอก่อนหากันมาปากซองพี่น้องเอ้ยบ่รู้ว่าเป็นจั่งใดเนาะตอนนี้หน้าตาโทรมบ่รออยู่ล่ะรออยู่มือกล้องเฮ้ยพยักหน้าเอาซะ <laughs> จั่งใดพี่น้องไก่ก็ขอบใจอ้ายแทนอ้ายเขียวเนาะขอบใจอ้ายหลายๆเด้อที่มีน้ำใจเนาะที่แบ่งปันความทุกข์เนาะอ้ายเขียวเนาะเพิ่นก็คิดหลายหลายคิดหลายเนาะพี่น้องเพิ่นก็คิดหลายแบบเมียก็เลิกแล้วก็มาป่วยอีกเนาะพี่น้องหลายเรื่องอยู่เพิ่นก็มาป่วยนั่นแหละพี่น้องก็ถ้าติดตามตอนไปเนาะแล้วไก่สิพาพี่น้องไปหาอ้ายเขียวเนาะพี่น้องว่าเพิ่นเป็นอาการเพิ่นเป็นจั่งใดเนาะไปถามข่าวเพิ่นเพิ่นเพิ่นป่วยหั้นแหละอาการเพิ่นป่วยแล้วก็หรือว่าคิดหลายแล้วมันก็ลงกระเพาะเนาะพี่น้องเนาะไปขอบใจหลายๆเด้อมาฮอดแล้วพี่น้องฮอดแล้วพี่น้อง
ไอ้ไอ้ฮั่นไปใส่วะ
โชคชัยไปไสน่ะ
แม่
เออ
เอาไปนำเอาหลาน
อ๋อโดยๆ
ร้านกับแม่ก็บ่อยู่บัดไปหาเล่นอยู่ข้างบ้านเขาก็บ่กินโอ้ยอย่าไป
เออฟูแม่เพิ่นไปหาน้ำมาอีกแล้วพี่น้องหาน้ำโซฟิกบ่น่ะ
เออ
อ๋อ
กลับมา
พอดี มาหาเจ้ามี ลุงทองสุขไส้อะไรฮะ
อ๋อนั่นแหละ
ลุงทองสุขไส้น่ะเพิ่น เอ็นดูแล้วก็ให้ ค่ายาเจ้าหนึ่งร้อยดอลลาร์ แล้วข่อยก็แลกเพิ่นบอกว่าให้แลกมาให้ลาวเลยเด้อพอน้องโชคชัยนั่น ข้อยแลกมาแล้วได้ สองพันเก้าสี่สิบบาทหนึ่งร้อยนะ
โดยโดยโดย
ยันเจ้า
โอ้เพิ่น ชื่อหยังนะ
ไอ้ไอ้พร
ลูกเออไอพร
โดย อ่า มอบให้เด้ออ้ายเด้อ
โอ้ จักสิว่าแนวใดเนาะ
อืม
เอ้า
ก็เพิ่นเห็นเจ้าบ่สบายเนาะไปหาหมออืม
โดยไปหาหมอ สอง สองสามมื้อ อันนี้
คันเจ้าเว้า
จักสิว่าแนวใด
เว้าภาษาอังกฤษได้ก็เจ้าเว้าภาษาอังกฤษโลด
บ่บ่เป็นปานใดอังกฤษก็เว้าสิโบสิเบซื่อ พอได้บอกลูกบอกหลาน
อืม
อัน อยากขอขอมอบขอบใจหลายๆนำอ้ายหลายๆเด้อที่ ให้ความเมตตากรุณา แล้วก็ จักสิว่าจั่งใดเนาะ
ดีใจพี่น้องเออ
เนาะๆดีใจหลาย
ดีใจเพราะมื้อน่ะน้องมาก็บ่เห็นเจ้า
โดยความ ถ้าเป็นไปได้วิดโควิดยามใดให้มายามแหน่
โดย
อยากเห็นหน้าเห็นตาเด้ พวกข้าน้อยก็บ่มีหยังดอกทุ่งไร่ทุ่งนาแหละก็มาก็ อยากเยี่ยมยามถามข่าวทางนั้นเป็นจั่งใดอยู่ดีมีแรงอยู่บ่ พี่น้องเด้ทุกคนเด้เป็นจั่งใดคนบ้านเราอยู่พู้นนั่นน่ะ อยู่ดีมีแรงอยู่บ่ ฝากความเยี่ยมยามถามข่าวถึงเพิ่นแหน่เด้อพ่อแม่อ้ายน้องเบิดซุผู้ซุคน อยู่ทางสหรัฐอเมริกา แล้วก็ทาง อ่าลุงศรีเมืองศรีวิไลถ้าว่าเพิ่นเบิ่งก็ ขอกล่าวคำว่าทักทายสบายดีเพิ่นเด้อนะหั้นมื้อนั้นเพิ่นก็ได้โทรมาอยู่มาเล่นนำ
อืมโดย
ศรีเมืองศรีวิไลการค้า
อ๋อ
ดี อาร์ Market เพิ่นเป็นเจ้าของศรีวิไลการค้า
อืม อ๋อโดยโดย
อันนี้ก็ เบิดซุผู้ซุคนแหละพี่น้องที่ติดตาม
อืม
ก็คือรู้คือเห็นบ้านเราเนาะสภาพดินฟ้าอากาศก็ เป็นแบบนี้ก็อาศัยเฮ็ดนาปีในแต่ละปี อ่าอยาก ให้ชีวิตตนเองดีขึ้นกว่านี้อยู่พี่น้องแต่ว่าในหั้นมันก็ต้องประกอบ มันก็มีปัจจัยหลายอย่าง แต่ถึงอย่างใดก็พวกเราก็สิสู้ทนไป
โด
เนาะ ทำมาหากินก็อาศัยธรรมชาติและขุดกบขุดเขียด
โดย
หากะปอมแหย่ไข่มดแดงเนาะแล้วก็กินปลาน้ำหนองน้ำห้วยจั่งซี้แหละพี่น้อง
อืม ชีวิตประจำวันเราเนาะ
เออ ชีวิตประจำวันเรา
โดย
เนาะพ่อแม่อ้ายน้องเบิดซุผู้ซุคนทั้งพี่ก็อยู่ดีมีแรงอยู่
โดย
ก็อยากขอขอบมกขอบใจอีกเทื่อหนึ่งเนาะมาทางบ่าวไก่
โดย
ที่ว่าเพิ่นทำอ่าช่อง YouTube ได้ประสบผลสำเร็จไปอีกหลายเติบเนาะ
โดย
ถึงว่าสิบ่ทันโด่งดังส่ำผู้อื่นก็ตาม แต่ว่าเพิ่นก็เป็นผู้หนึ่งที่ว่าเนาะมีความช่วยเหลือทางด้านสังคม หรือว่า
โดย
เอ่อเฮ็ดบุญเฮ็ดทานเพิ่นก็ได้ไปช่วยๆหลายๆบ่อนเนาะพี่น้องเนาะ
โดย
อันนี้ก็บ่รู้จักสิว่าแนวใด
น้องก็ขอบใจอ้ายเนาะอ้ายพรแล้วก็
อืมขอขอขอบใจหลายๆ
แล้วก็สมาคมเนาะที่ได้ให้ไก่เป็นสะพานบุญเนาะแล้วก็ได้เป็นสะพานบุญให้อ้าย
โดย ผู้ข้าก็
อืม
บ่ได้นิ่งดูดายบ่ได้นั่งอยู่ล้าแต่ละมื้อก็ไปเฮ็ดเวียก บางเทื่อก็เฮ็ดก่อเวียกก่อสร้าง
อืม
เพราะว่ามีเวลาไปถ่ายเอาอ้ายเด้ออ้ายเฮ็ดกำแพง
โดย โดย โดย
เขาเจ้าอยู่ เพราะว่า
โดยเพิ่นเฮ็ดไอ้กำแพงอัน
อืม
แม่น้องอาเต้แหละพี่น้อง
อืมสร้างกำแพงอยู่
โดย โดย
ก็อาศัยเวลาว่าง
โดย โดย
ไปเฮ็ดหั้นแต่ว่าถึงจั่งใดก็ตามเนาะถึงว่าเงินเงินทองที่ทางอ้ายฝากมาน้องก็สิใช้ให้มันเกิดประโยชน์สูงสุด
โดย
ต่อต่อกับชีวิต เงินทุกบาททุกสตางค์ทุกกีบทุกดอลลาร์มัน ถึงว่าสิเป็นหนึ่งร้อยดอลลาร์ก็ตามแต่มันมีค่าสูงกว่านั้นสำหรับน้องแล้วเนาะขอขอบใจ
ก็ขอบใจอ้ายเนาะเนาะมื้อนี้ก็น้องโชคชัยก็บ่อยู่นำอ้ายเอ้ย
ไปเล่น
อืมน้องโชคชัยจักเพิ่นไปไสลุงเพิ่นบอกเพิ่นบอกว่าอ้ายอ้ายเพิ่นว่าคิดฮอดหมอโชคชัยเด้อว่าฝากบอกหมอให้เด้อซะเพิ่นเป็น
ไปเล่นแท้ๆใดนั่นน่ะ
เพิ่นเป็นคนลาวอ้ายคนเวียงจันทน์แหละแต่เพิ่นไปอยู่อเมริกาตั้งแต่เพิ่นเป็นทหารพู้นแหละ
โดยๆ โดย อืม อืม
หนีไปอยู่อเมริกาน่ะ
โดยๆๆ
แต่น้อยๆพู้นแหละภาษาลาวน่ะเพิ่นพออ่านได้ค่ะพิมพ์บ่ได้เพิ่นน่ะ
อ๋อ
อ่าพออ่านได้อยู่บๆอ่าน
แม่นเขาเจ้าเขาเจ้าบ่ได้เข้าโรงเรียนภาษาลาวเมื่อก่อนเนาะเพราะว่า
โดย โดย
อาศัยว่าสมัยนั้นมันก็คือว่าเลาปบเสือปบเสือก็ว่าแม่น
แม่นสมัยปบน่ะตอนน้ำท่วมท่วมท่วมเวียงจันทน์ก็เพิ่นยังอยู่มั้งเพิ่นว่า
อืม อ๋อ
น้ำหยังว่าถามว่าน้ำคลองว่าซั่นน้ำคลองก็ท่วมบ่วะเคยท่วมบ่อ้ายน้ำคลอง
ท่วมหั้นแหล้วมันแหย่ขึ้นตามเซตามอันนั้นเด้
บ่
อืม
อ๋อ
ปีปีใดฝนแรงคือปีกายนี่เห็นบ่ฝนตกสิบมื้อสิบคืนน่ะ
อืม
มันก็ท่วมได้
โดย
ท่วมอยู่แล้ว
แล้วเป็นจั่งใดอ้ายอาการเจ้าเป็นบ่สบายเป็นเจ็บหม้องใด
เป็นกระเพาะลำไส้แบบ
อ๋อปวดลำไส้
ไปหาหมอเพิ่นว่าบ่คะลำเหล้าเบียร์พวกเครื่องดองพวกนี้น่ะบ่ให้กิน
อ๋อปวดลำไส้เครื่องดองบ่ให้กินเอาเบียร์เอา
อ้าว อืม โดย เหล้าเบียร์นี่คะลำได้อยู่
โอ้แบบข้อยนี่แล้วซะข้อยก็คลำได้จักเดือน เดือนสองเดือนเอง
เออ
ประมาณสองเดือนน่ะข้อยก็ลำได้ก็มันก็ไข้แหน่ข้อยก็เลยลิ้น
เฮานั้นเฮานั้นเป็นเรื้อรังนะเฮาน่ะแต่ก่อนนี่แต่ก่อนเฮาบ่เป็นก่อนสิเป็นแท้ๆนี่เฮากินปลาดิบ แต่สิบกว่าปีแล้วแล้วรู้สึกมาเลย
โอ้ โอ้
รู้สึกว่าแน่นท้องแล้วเฮาไปซื้อยามากินในคลินิกมากินแหละหมอเพิ่นจัดให้มียาป้องกันตับแหน่ยานั่นเฮาคิดว่าเฮาย้านเป็นโรคตับก็ปานนั้นนะ
โอ้โดยๆ
แล้วเฮาไปไปกวดเบิ่งน่ะเพิ่นก็ว่ากระเพาะบาดเด้เขาเขาแหย่กล้องลงนี่
โอ้โดยๆ
นี่แหย่กล้องลงไปนี่ไปเบิ่งแล้วกระเพาะบาดเขาเอ็กอันน่ะให้เบิ่งนะ
อืม โดยๆ
เอาเอาเอาหยังเวลานั่นกล้องเข้าไปแล้วเขาเห็นในคอมอะนะ
แม่นๆเคยเห็นอยู่
กระเพาะบาดอยู่คลินิกสวรรค์ฮานอยนี่เขาไปปีนั้นกัน
โอ้อั่นเขาบ่ให้กินปลาดิบหน่อยเนาะก็ตอนข้อย
พวกดิบนี่บ่ให้กินเลยเด้นี่พวกดิบนี่
อืมข้อยก็เคยอั่น
ข้อยก็บ่กินเด้
หมอเคยห้ามได้ปลาดิบนะปลาดิบนี่สุดๆเลยว่าซั่นหากไอ้อิหยังอะซี้นดิบก็คันหลีกได้ก็หลีกเขาว่า
ข้อยยากินเลย อืมเลย
หลีก
เครื่องดิบนี่บ่กินเลยแหละ
ของดิบอืม
เผ็ดเค็มอะไรก็กินบ่ได้
แม่นอ้ายข้อยกันเขาก็บอกนั่นแหละ
แต่ว่าโอ้ว่าไป
เจ้าอั่นมีอั่นใบเอกซเรย์มานำซะ
มัน สองสาม ปีแล้วเราลืมเราลืมเราถิ้ม
เออ คันมีใบเอกซเรย์น่ะไปกินหากไม้ตอนเราเป็นไปเอาน่ะอยู่บ้านแก่งปูนน่ะไข้ได้
เออ อา
เราข้อยน้องนี่น่ะเจ็บหน้าอกนี่สิเว้าบ่
อา
ไปกินยาน่ะเออต้มหากไม้น่ะมาต้มกินน่ะกินกินแทนน้ำนะ
อา
เราหิวน้ำเรากินหรือว่ากินกินข้าวแล้วก็กินนะก็ไข้แหน่ก็เลย
เออ
กลับมากินอั่นแอลกอฮอล์ได้อะเด้
เห็นว่าที่เราบ่บ่บ่ไปหาหมู่หาคู่บ่ไป
เออ
อันซุมแซวนำสังคมนั่นนี่หั้นนะ
โดยๆ
เราบ่อยู่อยู่นำเฮิงนะไปดอกไปงานเราก็กินข้าวอิ่มเสร็จแล้วเราก็ย้าน
อืม เออ
<laughs> เรากินเหล้าบ่ได้ว่ะ
โดยๆ
แต่จริงก็บ่บ่แม่นว่าสิบ่อยากหลีกอันนั้นดอก
โดยๆ
ก็มักหมู่อยู่มักสังคมนั่นแหละแต่ว่ามันเฮ็ดกินนำบ่ได้นั่งเฝ้าหมู่แล้วล่ะ
แม่นแหละ ข้อยก็มาหาหาก็กินแค่พี่น้องเอาไก่ก็สิได้กลับแล้วเด้อพี่น้องแล้วก็ไก่ก็ดีใจเนาะอ้ายเขียวเพิ่นก็เพิ่นดีใจนำเพิ่นจนเว้าหยังบ่ออกพี่น้องเพิ่นไก่ก็บ่มันความรู้สึกไอ้นี่นะไก่ไก่รู้อยู่เพราะว่าตอนครั้งแรกๆเนาะไก่ก็เป็นแบบคือไอ้เขียวนี่ล่ะแต่จั่งใดก็ขอบใจแล้วก็ขอบคุณเนาะทางผู้ใหญ่เนาะคืออ้ายพรนั่นแหละเนาะที่เพิ่นมีเมตตาเนาะต่อครอบครัวของไอ้เขียวหรือว่าน้องโชคชัยเนาะคือน้องโชคชัยนี่เพิ่นอินดูหลายเนาะเพิ่นฮักหลายน้องโชคชัยนี่แล้วก็น้องโชคชัยนี่ก็เพิ่นบอกแล้วคือหลานผู้หนึ่งเนาะแล้วก็ไก่นี่ก็คือน้องผู้หนึ่งเพิ่นเพิ่นบอกแนวนี้แล้วก็ไผสิเว้าหยังก็ตามเนาะเพิ่นว่าแนวนี้ไก่ก็ ทำตามหน้าที่ของเพิ่นเนาะพี่น้องไก่ก็บ่ได้ ออกลูกออกทางของเพิ่นเนาะพี่น้อง ถ้าผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยเด้อท่านผู้ชมทุกหม่องทุกบ่อน จั่งใดก็ขอบใจหลายๆ ค่ะเอาเมื่อได้เด้อ
เจ้าอีกเทื่อหนึ่งเนาะขอ แสดงความภาคภูมิใจ เป็นอย่างยิ่งเนาะที่ว่า เพิ่นได้ ให้ความช่วยเหลือ ทางด้านวัตถุปัจจัย พวก น้องก็บ่มีหยังตอบบุญแทนคุณเนาะ
โดยแม่นแหละ
ก็มีแต่ความซื่อสัตย์และจริงใจ
เออโดย
และความเยี่ยมยามถามข่าว
โดย
ฝากความเยี่ยมยามถามข่าว ความ ทุกข์ความสุขเป็นจั่งใดทางนั้นก็มีหยังก็ ให้ เป็นพี่เป็นน้องกันตลอดไปเด้ออ้าย ขอขอบใจ
โดยเมื่อได้เด้อ โดยโดย